DSI เนี่ยเมื่อก่อนเราเวลาสำรวจโพลเรื่องต่อต้านคอร์รัปชันนี่ DSI ไม่เคยขึ้นมาเลย แต่คราวนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ2นะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมแนวทางของเขานะครับ แน่นอนว่ากรมนี้ มีคนทำงานมาก แล้วก็เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เยอะนะครับ บางส่วนอาจจะมีเรื่องมัวหมองบ้างก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยยอมรับในผลงานมากขึ้น อันนี้เราต้องชมครับ เพียงแต่ว่าหน่วยที่มีหน้าที่ปราบปรามคอร์รัปชันโดยตรง อย่างปปช.อย่างเงี้ย สำนักงานปปท.อย่างเงี้ยนะครับ คะแนนอยู่ต่ำเหลือเกินอยู่ที่34 คะแนนนะครับ อย่างเงี้ยมันน้อยเกินไป ถ้าพูดเรื่องคอร์รัปชันเราอยากเห็นประชาชนไว้วางใจปปช.เชื่อมั่นสำนักงานปปท.มันถึงจะปราบคอร์รัปชันได้ ถ้าประชาชนไม่เชื่อมั่นหน่วยงานพวกนี้นะครับ ไม่มีทางเลย การให้ความร่วมมือ การให้ความเชื่อถือมันจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ
หน่วยงานรัฐเนี่ย ถ้ายังทู่ซี้ทำงานแล้วไม่ work ไม่เป็นผล ไม่เป็นรูปธรรมชัดเจน ไม่ปฏิรูปตัวเอง อันนี้ก็เอาแปลงเอาพลังของประชาชนนี่ไปช่วยสนับสนุนได้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
เป็นไปได้มากนะครับ ที่ประชาชนบอกว่าเอ้ยคนมันโกงกันเยอะเพราะสังคมเนี่ยอยากรวยนะครับ อยากมีอยากได้ไอ้คำพูดเนี่ยถ้าเราถอด เราแปลงคำพูดนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าทุกวันนี้การจับโกงมันจับได้น้อย อาจจะไม่ถึง 5% 10% ด้วยซ้ำไปของคดีที่เกิดขึ้นจริง แปลว่ามันโกงแล้วคุ้มกว่าจะจับได้มันก็รวยไปแล้ว
ครับ
ติดคุกไปแล้วก็เดี๋ยวไปอยู่ในกรมราชทัณฑ์ใครเส้นดีๆใครเงินเยอะๆเดี๋ยวมันก็ออกมาได้ไปนอนอยู่โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์นะครับเดี๋ยวก็ออกมาได้ เพราะฉะนั้นคนก็ไม่กลัวครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ย เราจะเอาให้สำเร็จนะอย่าไปหวังพึ่งกฎหมายไล่ไม่ทันคนโกงแล้วเครือข่ายของเจ้าหน้าที่รัฐของนักการเมืองมันมีอิทธิพลที่จะช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นถ้าทำให้ประชาชนมั่นใจทำให้ประชาชนช่วยกันเปิดโปง นะครับใครรู้ข้อมูลอะไรใครเห็นอะไร ก็พูดออกมาส่งข้อมูลออกมาทางโซเชียลมีเดียทาง LINE ทาง Facebook นะครับส่งเข้าสื่อมวลชน อย่างเงี้ยก็จะทำให้การจับกุมคนโกงเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นทำได้มากขึ้นบรรดาไอ้พวกที่โกงทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะใช้เงินใช้ทองก็จะใช้ยากก็จะรู้จักอายมากขึ้น ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือตามกรมต่างๆเนี่ยใครจะเอารถหลวงไปใช้ใครจะไปยึดที่สปก.ประชาชนเปิดโปงออกมาเนี่ยมันจะได้ติดคุกติดตารางกันได้ง่ายๆหรืออย่างน้อยที่สุดมันก็จะต้องได้อายกันบ้างแหละครับ